สวัสดีค่ะ บ้านปลาคาร์ฟอุทัยธานีค่ะ บ้านปลาคาร์ฟอุทัยเปิดเพจใหม่ขึ้นมาอีกเพจหนึ่งนะคะ ลูกค้าสำหรับเพจเก่าของบ้านปลาคาร์ฟอุทัยธานีนั้นถูกปิดไปแล้วนะคะ ลูกค้าเก่าที่ติดต่อแม่ค้าไม่ได้ ก็สามารถติดต่อที่เพจนี้ได้เลยค่ะ เพจเก่าถูกปิดไปเหตุผลที่ Facebook แจ้งมา คือแม่ค้าเคยขายปลาในเพจนั้นมาก่อน แล้วผิดนโยบายของเขา เขาก็เลยปิดเพจไปนะคะสำหรับเพจนี้เปิดขึ้นมาส่งต่อชุดอุปกรณ์ถังกรองนอกให้กับลูกค้าโดยเฉพาะเลยค่ะสำหรับสินค้าของบ้านปลาคาร์ฟอุทัยธานี ลูกค้าที่สนใจอย่าลืมสั่งซื้อกับบ้านปลาคาร์ฟอุทัยธานีนะคะ ระวังสินค้าลอกเลียนแบบนะคะ ลูกค้าเมื่อสินค้าทำออกมาแล้วผลตอบรับออกมาดี ก็ต้องมีเจ้าอื่นเลียนแบบเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมคะ เราคือเจ้าแรกเจ้าเดียวนะคะกล้าพูดเลยนะคะ ว่าถังกรอง3รูนี้ เราจะทำเองคิดเองทำเองออกแบบเอง ไม่เคยลอกเลียนแบบใครแน่นอนค่ะ สั่งซื้อสินค้าสั่งซื้อกับบ้านปลาคาร์ฟอุทัยธานีนะคะสำหรับถังกรองนอกของบ้านปลาคาร์ฟอุทัยธานีนั้นนะคะ ของเรามีทั้งหมด 3 ขนาดค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยที่ขนาดที่ 1 นะคะ ลูกค้าขนาดที่1เนี่ยจะเป็นขนาด 30 ลิตรค่ะ จะมี 2 แบบแบบนี้นะคะ 1 ขั้นตอนและ 2 ขั้นตอน ถังกรองรองรับสำหรับบ่อสูงสุดเริ่มต้นที่ 1 ตันไม่เกิน 3 ตันนะคะ ชุด 30 ลิตร ต่อไปนะคะเป็นชุดกลางขนาด 60 ลิตรค่ะ ชุดนี้นะคะรองรับสำหรับบ่อ 2 ตันไม่เกิน 5 ตันค่ะ และชุดใหญ่สุดนะคะอยู่ที่ 150 ลิตรค่ะ ชุดนี้นะคะรองรับสำหรับบ่อ 5 ตันไม่เกิน 10 ตันค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะอธิบายให้ฟังว่าลูกค้าจะได้รับอะไรบ้าง ราคาเท่าไหร่บ้างนะคะ เริ่มต้นที่ชุดแรกนะคะ ลูกค้าเป็นชุด 30 ลิตรค่ะ 1 ขั้นตอนราคาจำหน่ายอยู่ที่ 3,700 บาทค่ะ 3,700 บาท ลูกค้าจะได้ทั้งหมดครบชุดตามที่เห็นในรูปเลยค่ะ สินค้าจัดส่งฟรีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ จ่ายตอนรับของ 3,700 บาทค่ะ จัดส่งได้ทั่วประเทศนะคะ ลูกค้า 1 ชุดลูกค้าจะได้รับก็คือจะมีถังกรอง 30 ลิตร 1 ใบนะคะ ปั๊มน้ำเป็นโซโบ WP 5002 ค่ะนะคะ และก็ UV ค่ะ อันนี้คือสำคัญมากนะคะ ลูกค้าเป็น UV โซโบนะคะ ขนาด 9 วัตต์ค่ะ UV ตัวนี้มีมอกรองรับให้นะคะ ลูกค้ายังไงก็คือดูให้ดีนะคะ สินค้าของเจ้าอื่นเนี่ยราคาถูก แต่ว่าให้ UV ไม่มีมอกแล้วก็เป็นตัวต่ำกว่านะคะ ยังไงก็ลองสังเกตดูด้วยนะคะ แล้วก็แผ่นกรองลูกค้าจะได้รับฟิลเตอร์เมทไปทั้งหมด 2 แผ่นนะคะ 1 ถังใส่ทั้งหมด 2 ชั้นเลยค่ะ สะดือ 2 ตัวนะคะ เป็นขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 5 นิ้วนะคะ แล้วก็ skimmer นะคะ เส้นผ่าศูนย์กลาง 5 นิ้วเช่นกันได้รับ 1 ตัวค่ะ ตัวนี้มีหน้าที่ในการดูดฝุ่นผิวหน้าน้ำค่ะ skimmer เราตัดบิดเกลียวมาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำก็จะมีอัตราการหมุนที่ดีค่ะ แล้วก็ด้านต่อระหว่างตัวท่อกับตัว skimmer เนี่ยเราได้การเชื่อมติดมาให้แล้ว ตรงนี้ก็คือหมายความว่าลูกค้าเอาไปใช้งานเนี่ยสินค้าจะไม่หลุดง่ายนะคะ ใช้งานได้ยาวๆเลยค่ะ ส่วนในถังกรองนะคะ ลูกค้าเราก็จะใส่แบบนี้ค่ะ มีแผ่นฟิลเตอร์เมทเข้าไปในนี้ 2 แผ่นแล้วก็ UV อยู่ด้านบนแบบนี้ค่ะ น้ำจะบังคับเข้าด้านล่างนะคะ ลูกค้าแล้วก็ผ่านแผ่นกรองที่อยู่ตรงช่วงกลางถังประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะผ่านหลอด UV ปล่อยเป็นน้ำดีออก 3 รูที่เห็นนี้ค่ะ ด้านหลังถังจะมีการทำวาล์วมาให้นะคะ ลูกค้าอันนี้ไว้สำหรับปล่อยน้ำทิ้งค่ะ เมื่อถังกรองลูกค้ารู้สึกว่าเต็มแล้วก็เปิดน้ำทิ้งตรงนี้นะคะ น้ำดำก็จะถูกไล่ออกมา เพราะว่าเรามีการเว้นพื้นที่ตกตะกอนไว้สำหรับกักเก็บขี้ปลาแล้วลูกค้าใช้สายยางนะคะ ฉีดด้านบนถังนะคะ แล้วก็ไล่น้ำดำที่มันอยู่ติดที่วัสดุกรองเนี่ยให้มันออกลงมาข้างล่างให้หมดแค่นั้น แล้วก็ปิดวาล์วใช้งานได้เลยในการทำความสะอาด อันนี้ก็คือจะทำงานง่ายง่ายต่อลูกค้าเวลาต้องการล้างกรองนะคะ ส่วนต่อไปนะคะเป็นชุดที่ 2 ชุด 2 ขั้นตอนค่ะ 30 ลิตร 2 ขั้นตอน ชุดนี้นำเสนอในราคา 4,500 บาทค่ะ ได้ครบตามรูปนี้เลยค่ะ 4,500 บาท ปั๊มน้ำเป็นตัวเดียวกับชุดเล็กนะคะ อยู่ที่ WP 5,200 ค่ะ UV เป็นตัว 9 วัตต์มีมอกเช่นเคยค่ะ แผ่นฟิลเตอร์เมดลูกค้าจะได้ทั้งหมด 3 แผ่นนะคะใน 1 ชุด ถังแรกเราใส่ 1 แผ่นค่ะ ถังที่ 2 ใส่ 2 แผ่นค่ะ บังคับน้ำเข้าด้านล่างแล้วบังขึ้นบน แล้วก็ลงล่างอีกทีปล่อยเป็นน้ำดีออก 3 รู อันสุดท้ายอย่างที่ลูกค้าเห็นนี้เลยค่ะ ด้านหลังถังนะคะจะมีตัววาล์วต่อให้ทั้งสองถังนะคะ จะมีถังละ 1 อันแบบนี้เลย เอาไว้สำหรับให้ลูกค้าล้างถังค่ะ สองขั้นตอนนะคะ จะมีข้อดีกว่า 1 ขั้นตอนอยู่อย่างหนึ่งคือการกรองของเขาก็จะได้ความละเอียดมากขึ้น แล้วก็เก็บขี้ปลาได้นานขึ้นทำให้ระยะเวลาในการล้างกรองก็นานขึ้นด้วยเหมือนกัน ต่อไปนะคะจะเป็นชุด 60 ลิตรค่ะ 60 ลิตร 1 ขั้นตอนนะคะ ลูกค้าชุดนี้อยู่ที่ 4,500 บาทค่ะ ชุดนี้จะใหญ่ขึ้น ถังกรองใหญ่ขึ้น ปั๊มน้ำใหญ่ขึ้นค่ะ เป็นตัว WP 7,200 ค่ะ ส่วน UV เป็น 9 วัตต์มีมอกเช่นเคยค่ะ แผ่นฟิลเตอร์เมดได้ 2 แผ่นเหมือนกันค่ะ 4,500 บาทนะคะสำหรับชุดนี้ ต่อไปเป็นชุด 2 ขั้นตอน 60 ลิตรค่ะ จำหน่ายอยู่ที่ 5,500 บาทค่ะ ปั๊มน้ำก็จะเป็นตัว 7,200 เหมือนกับชุด 1 ขั้นตอนนะคะ แล้วก็ UV 9 วัตต์มีมอกเช่นกัน แผ่นกรองได้ 3 แผ่นแบบนี้เลยค่ะ ชุดสุดท้ายใหญ่สุดเป็นชุด 150 ลิตรค่ะ มี 2 ขั้นตอนอย่างเดียวนะคะสำหรับ 150 ลิตรนะคะ ปั๊มน้ำเป็นตัวโซนิก 9,000 ลิตรต่อชั่วโมงค่ะ ปั๊มน้ำอันนี้จะเป็นตัวใหญ่เลย แล้วก็แถม UV ให้เป็นตัวโซโบ 9 วัตต์มีมอกเหมือนกันค่ะ จานสะดือ skimmer จะเป็นขนาด 7 นิ้วนะคะ จะใหญ่กว่า 2 ชุดแรกนะคะ ลูกค้าลองดูนะคะ จะใหญ่กว่า แล้วก็แผ่นฟิลเตอร์เมดได้ 3 แผ่นเหมือนกันค่ะ ส่วนชุดนี้เราจะไม่ได้ให้เป็นสายยางไปนะคะ จะให้เป็นท่อ PVC ต่อกับปั๊มน้ำตรงนี้เลย อันนี้เอาไว้ต่อจากปั๊มน้ำเข้าถังกรองนะคะ เพราะว่าสายยางมาเล็กไปเลยให้เป็นท่อ PVC ไปนะคะ สำหรับสินค้านะคะ ของบ้านปลาคาร์ฟอุทัยธานีก็จะมีทั้งหมด 3 ขนาดแบบที่ลูกค้าเห็นนี้เลยค่ะ ลูกค้าที่ต้องการจะเอาถังกรองนอกไปใช้งาน แต่ว่ายังไม่รู้ว่าเอ๊ะหลักการทำงานของเขาทำงานยังไง ก็ทักเข้ามาหาแม่ค้านะคะเดี๋ยวแม่ค้าจะส่งคลิปวิดีโอให้ดูว่าการทำงานเนี่ยทำแบบไหนดียังไง แล้วก็ล้างกรองแบบไหนเรามีวิดีโอให้ลูกค้าดูอยู่นะคะ ลูกค้า ส่วนลูกค้าที่ไม่รู้ว่าบ่อของตัวเองอยู่ขนาดเหมาะสมกับชุดไหนก็แจ้งขนาดกว้างยาวลึกให้กับแม่ค้ามาค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าคำนวณให้นะคะ สำหรับลูกค้าที่ต้องการติดต่อแม่ค้าหากกลัวว่า Facebook จะปิดไปก็โทรหาแม่ค้าได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0643864218 ค่ะ เบอร์นี้เบอร์เดียวนะคะ ลูกค้าเราจะไม่เปลี่ยนเบอร์หนีไปไหนโทรหาเราที่เบอร์นี้ได้เลยค่ะ เรายินดีดูแลลูกค้าทุกท่านนะคะ ถ้ายังไงสนใจถังกรองนอกนึกถึงบ้านปลาคาร์ฟอุทัยธานีนะคะ สินค้ามีพร้อมจำหน่ายทุกชิ้นบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มใด ๆ ทั้งสิ้นค่ะ ตามที่แม่ค้าแจ้งเลย วันนี้ขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ